เลือก อะไรนะทำ ลงโปรโมท ไม่ต้องกลัวสวยงามก็ทำ
ไอ้ที่ เขาทำอะไรยูอะไร TikTok อะไรที่ได้กี่ล้านวิวเป็นล้านวิววิวอะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วเขาได้ตังค์ยังไง
YouTube นั่นไงแต่ว่า ไม่ตอนนี้ตุ๊กยังไม่ได้เลยต้องมีคนดูพันคนขึ้นไปตุ๊กยังไม่รู้ไม่ค่อยไม่ได้ศึกษา
เออ เขาได้ยังไง
มันได้ไม่ง่ายหรอกมันต้องพันวิวอะไรเป็น
เออ
คนดูติดตามเป็นแสนแสนเป็นหลายหลายหมื่น
ล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเราของเราของตุ๊กติดตาม100 กว่าคน <laughs> เพราะอะไรป่ะเพราะว่าเราทำโปรโมทร้านแล้วยังไม่ได้เข้าระบบที่ว่า
อืม
ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เรายังไม่ได้เข้าระบบอะไรอย่างนั้นเลย
แท็กข้างตรงนี้นะ
เดี๋ยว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 หาจุดศูนย์กลางก่อน ต้องไปหาคนที่รู้อะเนาะเราต้องไปศึกษาแต่ว่าตอนเนี้ยที่ทุกทำวัตถุประสงค์คือโปรโมทร้าน แต่มันก็ต้องทำด้วยถ้าถึงวันนั้นน่ะเนาะ แต่เราก็ทำเกี่ยวกับร้านนี่แหละ เกี่ยวกับการเสริมสวยอะไรพวกเนี้ย
นี่ร้านเรามันอยู่นอกๆก็สิไม่อยู่ในเมือง
ไม่เกี่ยว เดี๋ยวนี้เขาใช้โปรโมทอย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันเขาโปรโมท แต่เพราะอย่างเงี้ยถึงต้องโปรโมท เชื่อไหมมีคน อยู่ ไกลมากเลยนะ โทรมาตามเนี่ย เขาดูแล้วเขาอยากทำอยากยืดผม อยู่ไกล
อืม
<laughs> มาไม่ได้ เนี่ยเรามันผลดีกับเรานะที่อยู่อย่างเงี้ยเราถึงโปรโมท ถ้าเกิดว่า อยู่อย่างเงี้ยไม่โปรโมทยิ่ง ไม่มีใครเลยนะ
อืม
บางทีมาจากนู้นไปทางหัวแจมาอะไรมายืดผมกัน ก็เห็นในนั้นทำแล้วก็ถูกใจไง ในไลฟ์ในอะไรเงี้ย ตุ้งมีทุกช่องทางเลยนะทั้ง TikTok ทั้ง เพจ Facebook เพจของ YouTube อ่ะ
อืม
เพจ Facebook ก็มี แล้วก็ ช่อง YouTube แต่ TikTok นี่2,000กว่าคนแล้วเนี่ยมาตุ้งมากดออกแล้วมันยังเข้าไม่ได้ กำลังแจ้งเรื่องไปอยู่เข้าไม่ได้เพราะอะไรวะจริงๆอ่ะก็ไม่เคยกดออกถ้ากดออกแล้วเราเข้าไม่เป็นมันเข้าไม่ได้ฮะ
อืม
หรือคนแฮกของเราไปอย่างเงี้ยอย่างเรามีผลงานอย่างเงี้ย เขาแฮกของเราไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราแจ้งไปทางนู้นแล้ว แฮกผลงานเราไปเงี้ยช่องเราไปอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวไปใช้ แต่ตุ๊กเป็นคนลบเองเราก็ไม่รู้ว่าเป็นวิธีการของการแฮกกระเป๋าเพราะว่าคนบางที คนที่โทรมาเรื่องอะไรส่งของส่งของอะไรอ่ะที่เขาบอกมิจฉาชีพอ่ะโทรมาหาตุ๊กนะ
อืม อืมอืม
แต่ไม่ได้โทรอย่างนั้นหมายถึงเสียงอัดแล้วให้เรากดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าพัสดุส่งกลับแล้วนะให้สงสัยให้กดหนึ่งอะไรเงี้ย
อย่าไปกดให้ได้
ตุ๊กไม่กดจ้ะ เราก็เลยปิดไปเลยเพราะเราไม่ได้อัดอะไรเงี้ยนะ
อืม
เพราะเราดูข่าวอยู่เราก็รู้ว่านี่มันมาทั่วเลยเนาะ
อืมเราไม่ได้สั่งของไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย
มันบอกกดหนึ่ง กดไปเดี๋ยวมันให้เราเอาข้อมูลเราเนาะ
อืม
เพราะเบอร์โทรเราเอาได้ทั่วๆมันมีวันหนึ่ง
อืม
โทรมาหาตุ๊กเลยนะบอกว่า ต่างจังหวัดด้วยนะ บอกว่าพอดีคนลืมของไว้
อืม
ที่ท้ายรถผมได้เบอร์โทรมาจากที่มีพร้อมเบอร์โทรคุณ
อืม
ที่ท้ายรถได้ มาเรื่อง อะไรนะ ดูหางเต่า มาว่า มันมีของวางไว้ที่หลังรถ
อืม
ของคุณลืมไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีอุปกรณ์เสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนนั้นน้ำยาที่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเหมือนหลอกเราอะเนาะ
อืม
ให้เราอยากได้อะ เราก็บอกไม่มีค่ะเพราะว่าที่ร้านนี่จะ ไม่ให้จะไม่ดัดผมใครออกไป แล้วไปแก้เองอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
เขาบอกมันเยอะอยู่นะอุปกรณ์เยอะอยู่นะเหมือนกับคนถ้าคนงกๆอยากได้อะเนาะ
อืม มันก็หลอกให้เรา
อ่าใช่ ให้ว่าที่อยู่ไหนจะส่งอะไรเงี้ยเนาะ
ให้อะไรก็ไม่ต้องเอานะ
ไม่เอาตุ๊กไม่เอาหรอก เรื่องอะไร จะมา อยากได้อะไรของใคร
อืม
ใครเราก็ไม่อยากได้ของใครใครก็มาหลอกเราไม่ได้ บางคนที่เสียเงินน่ะ เพราะว่าอยากได้ของคนอื่นเขาเนาะ
อืม
เนี่ยทำบริเวณดีๆมันก็ดีรู้เนี่ยไม่มีคนตัดหญ้าให้เอาไปเอามา เราไม่อยากจะ ไอเนี่ยเราไม่อยากจะฉีดยาก็ต้องฉีด
อืม
แต่ฉีดแล้วมันก็
มันจะอยู่ได้นาน
ถ้าเราไม่อยู่สัก ถ้าเราไม่เหยียบสักอาทิตย์หนึ่งก็ไปได้แล้วใช่ไหม
อืม ให้เหยียบเราก็ใส่รองเท้า อย่าไปเหยียบเปล่าๆตีนเปล่า
แล้วนานๆแล้วได้ไหม
ๆได้ จิบใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปเหยียบ
ตุ๊กก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ
ยิ่งถ้าขาเป็นแผลเดี๋ยวเลยเป็นอะไรเลย
ดีได้เจ๊หมวยมาเนี่ยยังถาม แล้วเบอร์ไก่ก็ไม่มีเนี่ยไม่รู้มันอยู่
อืม เดี๋ยวมันก็วิ่งผ่านทุกวันไม่เหรอ
มีใคร มีตุ๊กเห็นมีใครนะเขามีเครื่องมาเห็นมา เห็นเหมือนมันมาตัดอะไรตรงเนี้ย
ไหน
บ้านเจ๊หมวยหรือเปล่าหรือบ้านใคร
ไม่ตัดไม่มี ไอ้ดาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ตุ๊กเห็นเหมือนประมาณสัก หลายวันแล้วมีเหมือน
ไอ้ดาฮะ
ไอ้ดาคือใคร
ลูกไอ้แก้ว ที่ซื้อบ้านเนี่ย โหลดไว้น่ะ ไอ้หนูน้องชายซื้อไว้ไง แล้วมันรกไงให้เขาเช่าเขายามรกมาตัด
ป้าหวีเข้ามาอยู่นี่นะ
อืม
ไปหา
ไอ้ไก่มารับไปมา2-3 วันแล้ว
อ้าวเหรอ
รับไปเที่ยว
รับไปแล้วเหรอ
อืมรับไปเที่ยวเดี๋ยวก็มา เคยมานี่ป่ะ
มาตัดผมไง
อืม
เขาบอกมาอยู่นี่ดีแล้วว่างั้น
อืมอยู่นี่ดีเดินนู่นเดินนี่ได้ อยู่ใกล้โลดก็อยู่แต่ในบ้าน
เหรอ มันอยู่
ไม่มีที่เดินแบบตรงนี้นี่
ตรงนี้ก็ยังไปหาคนนู้นคนนี้ได้นะ
ไก่มารับไป2 วัน 3 วันก็ มากลางขี่รถเข้ามากลางคืนเนี่ย
อ้าวเหรอ
รับไปเที่ยวเดี๋ยว มาไหนมา
เอาวันนั้นไอ้ เมียเทียนเมียทุนมาตัดผมเขายังไม่ไปนี่ เขายังอยู่ แสดงเพิ่งไป
ไป ผมยาวยาวมีไอ้เทียนไอ้ทูน
มาสไลด์ไป
ตัดออกอ่ะ
ความยาวออกนิดเดียวสไลด์ สไลด์เป็นทรง
แล้วก็มัดไว้
ไม่บางทีก็ปล่อยนะ บางวันเขาก็ปล่อย แต่บอกว่าถ้าเกิดจะปล่อยได้จริงๆมันยืดเนาะ
อืม
ถ้ายืดถาวรเงี้ย ปล่อยได้แต่มันก็ปล่อยได้นะแต่มันยาวมันไม่เอาสั้นนะเนาะ
อืม
ยาว
ไอ้กาป่ะ
อืมออกได้ได้
พ่อเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
จะตุ๊กก็ไม่มีรถไปอะไรก็ดีแข็งแรงมาเช้าไอ้หมวยก็มา
อืม ตัดผมป่ะ
แต่มันเอาม่วงมาให้
อืม
มันตัดผมก็ยาวนะ มันก็ไปทั่วเนี่ย ก็อยู่ได้แล้วนะ
อืม
มันไปมากกว่าเราอีก
ลูก ลูกชายแต่งงานยัง
แต่งแล้ว
ลูกชาย
มีเมียแล้ว
หมวยอ่ะ
มีเมียแล้วแต่งแล้วตอนนั้นแต่งบอก
นี่เหรอ ตอนนั้นตอนนั้นไปตอนลูกสาวแต่ง
อืม นี่แต่งแล้ว
ลูกสาวสวยนะ
อืม
มีลูกหรือยัง
มีแล้วค่ะ
อืม แต่งก็ไปญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ ไปอยู่ญี่ปุ่น
อืม
มีลูกแล้วนะลูกชาย
อืม ลูกชายไม่เห็นลูกชายเห็นแต่ลูกสาวตอนแต่งเราเห็นเราก็ไม่รู้ว่าลูกใครอีกเนาะ
อืมใช่ จำไม่ได้ทำไมไม่บอกกันนะเนาะพูดถึงเนาะ
อืมไม่เคยเห็นอ่ะ
ลูกน้องน้องนัดก็คล้ายๆเหมือนดนัยอ่ะคล้ายดนัยหน้าตา
อืม อืม
พอเขาหลอน
พี่น้องกันก็เหมือนกัน
อืม พ่อเดียวกันก็เหมือนกัน
ใน ใน
ตายไปแล้ว
คนที่ตายเออแล้วลูกชายมาเปล่าลูกชาย
ตายอะไรมา
เอะด้านในอ่ะเปล่าตอนเนี้ยเคยมาเที่ยวไหม
ไม่มาแล้ว หายไปเลย
อืมมีลูกคนเดียวอ่ะ
คนเดียว
อืม
มันก็เลิกกันนะเนาะมันก็ยายมันเลี้ยงมันก็ไม่รักพ่อมัน
อืม มันก็ไม่ใกล้ชิด
อืม ยิ่งพ่อตายแล้วอะเนาะ
ตายแล้วก็ห่างกันไปเลย
พ่ออยู่มันยังไม่ใกล้ชิดพ่อเลย
อืม
เด็กพวกนี้ไม่ใกล้ชิดพ่อ
ไม่ได้เลี้ยงมา
มันก็ จริงมันต้องรู้นะเด็กมันต้องรู้พ่อแม่นะ ยังไม่ค่อยรักกันเลย
ก่อนนี้เคยมาเห็นมันอ้วนๆนะ
อืม อย่างว่าเนี่ย คนเลี้ยงก็เลี้ยงคนรักอะเนาะ
อืม
แต่ลูกตุ๊กแปลกนะ ยายเลี้ยงก็รักยายนะแต่ก็รักแม่แม่ก็เลี้ยงอ่ะไปก็ไปอยู่กับแม่
อืม
ก็คือก็ไปอยู่ คนเล็กคนเล็กแบบ คนเล็กออกคนโตก็2 ขวบครึ่งเองก็ไปเรียนไปอยู่บ้าน
อืม
เล็กๆเขาก็เลี้ยงกันแหละ เห็นลูกว่าดุลก่อนเนี่ยก็ไม่ให้ยายบุญเลี้ยงส่งจะให้ยายบุญเลี้ยง แม่ไปรับร้องไห้ไม่อยากมันก็ยังบอกแปลกเด็ก ลูกทุกนา ใครเลี้ยงพ่อแม่มาก็รู้จักพ่อแม่ เด็กไม่เหมือนกันนะ เนาะ
อืม
ลูกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม หุงข้าวเหรอ
ฮะ
หุงข้าว
ข้าวมีแล้ว
กับข้าว คนเดียวกินอะไรก็ได้เนาะ
กับข้าวก็มีนะแต่น้องชายเอาแกงอันนั้นมาให้อีก
อืม
แกงอะไรว่าแกง เขาเรียกอะไรนะ เออ หมูอ่ะ แกงหมูเหมือนแกงเผ็ดนะเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว
แกงป่า
แกงพริก
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
อดุลเหรอ
อืมอุทัย คนเล็ก
อ่า ทำเองหรือซื้อ
เขาทำเอง
อืม
เขาไม่ซื้อมาให้หรอกพวกนี้เขาไม่ซื้อของพวกนี้มาให้หรอกเขาจะทำเองอร่อยอร่อย
อืม
ถึงจะมาให้ เขาทำแกงขายที่แต่เขาไม่ได้แกงพวกนี้ขายถ้าแกงกินอะไรเงี้ยเขาก็มาให้
เดี๋ยว อืม
แกงขายก็นานๆเอามาให้
ไม่ขายไอติมด้วยขายแกงด้วยอะ
ไม่ได้ขายติมแล้วจ้ะ
หึ
ไม่ได้ขายติมแล้ว
เอาไม่ได้ขายเลย
ขายแกง
เออ เอารถไปขายอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะไปขาย
เปิดท้ายขาย
จ้ะ ไปขาย ตอนเช้ามืด
อืม
ตีสี่ตีห้าเขาก็ออกแล้ว
เออไปขายที่ไหนอ่ะ
ตรงบึงนะจ๊ะขาย
เออ
ดีด้วยนะ
เออ เนี่ยคนงานมันเยอะเดี๋ยวนี้ ซื้อกินกัน
ก็ทำกับข้าวอร่อยนะ
อืม
ขายพวกกะเพราอ่ะ
อืม
กะเพราไข่ดาว แต่ว่าขายทำไปสำเร็จเนี้ย
อืม
แกงอะไรนะที่เขามาให้แกงแบบเขาพูดว่าแกงอะไรนะเดี๋ยวเขาเรียกแกงอะไรนะ หมูเยอะๆกับเขา กะทิกะทิหวานหวาน
เอ๊ะแกงอะไรวะ
แกงเป็นเหมือนแกงเผ็ด
เขาเรียกแกงอะไรพี่
แกงเดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะ
เคยซื้อมากิน หมูอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็ใส่มะเขือนิดๆหน่อย
เออนั่นเนี่ย เต็มชามเบลอเลย
ๆอืม
ปกติในนี้กิน มีอยู่ช่วงหนึ่งกินเก่งอ้วนแต่ช่วงนี้กินไม่ค่อยลง
อืม
กินข้าวไม่ค่อยลงมันเป็นช่วงๆนะ เราก็อยากผอมอยู่ด้วย
อืม
แกงอะไรนะติดอยู่ที่ปากอยู่นะ
อืม ยังนึกไม่ออก
<laughs> เหมือนกันเลย
อืม
แกงอร่อยทำ ของอร่อยๆเขาก็จะมาให้ ไม่ได้มาให้บ่อยแล้วเขาก็มาถ้าอะไรอร่อยๆเขาอยากมาให้เขามาให้ บางทีทำแกงกะ ไอ้ พะโล้อะไรเงี้ยของทำยากๆเงี้ย
อืม
เราทำกินอยู่แล้วอ่ะมีหมูใส่ตู้เย็นไหม
อืม
ไม่อดหรอกกินกินไม่อดหรอก สวยสวย
นึกไม่ออกว่าแกงอะไรวะ
อืม เออสองคนนึกไม่ออกอยู่ดี เออแต่รู้ใช่ไหม
รู้แต่มันก็นึกไม่ออก
เออพูดอะถูกเลยอะ ใส่มะเขือมะเขืออะไรนะมะเขือมะเขือ
เก็บ
มะเขือไอ้ไม่ใช่มะเขือเปราะเขาใส่มะเขือพวงนิดๆหน่อยๆเขาไม่ได้ใส่แล้วก็เนื้อหมูล้วน
พวง พวง อืมอืม อืม นึกไม่ออก
ๆเอาชามมาใส่เขาบอก ใส่หมดป่ะนะใส่ชามเขาชามก็ออกเขียวๆนะ แต่ชามเรามันออกสีชมพูสีแบบชมพู ส้มๆเนี่ยมันก็จะแบบสีทึบหน่อยมันก็จะมองเล็กเนาะ แต่ไม่เล็กหรอก ก็ไกลเคียงกันเนี่ย หมดแต่ก็มูลเนี่ย มูลชามเนี่ย ก็ยังคิดอยู่เลยกินก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้อุ่นอีก เสียดาย ไม่ทิ้งของอะนะเสียดายเนาะ
อืม
นึกยังไม่ออกอีก
อืม
ตุ๊กก็นึกไม่ออกต่างคนต่างนึกไม่ออก
อืม
งงมากเลย เจ๊หวยกับตุ๊กพอกันนะทำไมรู้ว่า ไม่ได้ไปทำบุญเลย
จำไม่ดี
ไม่ได้ไปทำบุญเลย
อืม แล้วโรคภัย อย่าเป็นมานะลำบาก ตอนนั้นว่าเนนเป็นนะเนนหายไปแล้ว
ใครนะ
เนนที่วัดอะ
มีอะไรก็บอกอาจารย์เลยล่ะ
อาจารย์เป็นก่อน
เหรอ
หายไปแล้วแล้วมาชุดหลังเนี่ยที่ว่าเนนเป็น
เป็นกันยันเนนยันอาจารย์เลยนะ
อืม
ผมเจ๊หมวยนี่แปลกเนาะเจ๊หมวยได้โกกไหมเนี่ยถามจริง
หืม
เออ ไม่น่าเชื่อเนาะ
ขาวหมดแล้วข้างหลังน่ะ
ไม่เชื่อ ฮะ
ขาวหมดแล้วเออตรงนี้ไม่ได้
ไม่เห็นขาวเลย
ตรงนี้ทำไมสั้นๆเนาะเนี่ย
ไม่สั้นหรอก
หืม
มันทุยไม่สั้นหรอก เจ๊หมวย เออ เจ๊หมวยไม่เคยโกงจริงเหรอ
ขาวแยะแล้ว
ฮะ
ขาวแยะแล้ว
อะไรนะ
เอาผมขาวเยอะแล้ว
ไม่เห็นขาวเลย โกกเหรอ
อืม
โกกอ่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยโกกแล้วไม่เห็นไม่ขาวไม่ขาวจริงนะอย่างนี้เขาเรียกไม่ขาวนะ
เคย
สั้นแล้วนี่ คราวนี้สั้นกว่าเก่าเหรอ
หลังนี่แหละสั้น เนี่ย
ไม่สั้นหลังเรามันสั้นทั้งหัวแหละ ทุยทุย
หลังมันสั้นแล้วมันหัวจะแบน
ไม่แบนหรอกมันทุยไล่ลงมา เอาให้ดู สวยแล้วเอามาดูสวยแต่สวยเจ๊หมวย แต่มันผิดพลาดไอ้ตรงที่ตุ๊กเลี้ยงแล้วไม่ได้เลี้ยง เลี้ยงแล้วเริ่มใหม่เลยทีนี้ เอาแบบอีตรงนั้นมาเป็นเกณฑ์เลยเซ็งตัวเอง คราวที่แล้วหลอกไว้อย่างดี แต่สวย ตรงมันเชื่อมกันหมดแล้ว ทีนี้ถ้ายาวออกมาก็ยาวจริงๆนะ ไม่ได้ยาวหลอกแล้ว ไปติดอ๋อพอยาวแล้วติดกระจุกไว้ พอยาวแล้วเจ๊หมวยก็มัดไว้ เอ้ยกิ๊บไว้ เข้าใจทำเนาะ
แล้วมันขมก็แบะออกมาเงี้ย
นี่แหละ เช็คมัน แต่ผมจริงนะไม่งอก แต่ว่างั้นนี่เลยต้องงอกกว่าเจ๊หมวยอีก จริง สวยละ สวยมากเลย ไอ้ที่บอกว่าสั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าสั้นไป แต่ว่า มันสั้นกว่าที่เราต้องการ แต่ว่าไปเอาข้างบนมาวัดไง ไอ้ที่เราเลี้ยงไว้จบชีวิตเลย ไม่ได้เลี้ยงเลยเหมือนเดิม สวยนะคะ วันนี้ซอยผมนะคะ พี่ตุ๊กตาก็เอาทรงผมสวยๆมาฝากนะคะ ซอยผมนะคะ ก็วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER กับผมสวยๆนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรหรือลิงก์ไลน์นะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ แล้วก็เพจ Facebook ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย